เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเหรียญพระเกจิอาจารย์สร้างในปีพุทธศักราช 2466 หลังจากที่หลวงปู่ศุขมรณภาพแล้ว ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปไข่ค่อนไปทางกลมห่วงเชื่อม ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงปู่ศุขนั่งเต็มองค์ ด้านข้างของรูปเหมือนทั้งสองข้างมีอักขระของตัว อุขึ้นอุลง ขอบเหรียญมีภาษาไทยล้อมรอบระบุสมณศักดิ์ พระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเฒ่า และด้านล่างเหรียญระบุปีพุทธศักราช 2466 ด้านหลังโดยรอบยกเป็นเส้นลวดนูน3เส้นตรงกลางเป็นยัน3หมายถึงพระไตรสรณคมล้อมยันด้วยหัวใจธาตุคือ นะมะอะอุ และหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์คือ นะโมพุทธายะ อักขระด้านล่างเป็นพระคาถาอำนวยพรคือ อายุวัณโณสุขังพลัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง พระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ